จี ยู ครีเอทีฟ เตรียมจัดงานสุดยิ่งใหญ่ Japan Expo Thailand สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ แปด สามถึงห้า กุมภาพันธ์นี้ ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ เตรียมสร้างปรากฏการณ์ความยิ่งใหญ่อีกครั้งค่ะ กับงาน Japan Expo Thailand สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ แปด ค่ะ งานมหกรรมญี่ปุ่นสุดยิ่งใหญ่ในเอเชีย โดยบริษัท จี ยู ครีเอทีฟ จำกัดค่ะ ร่วมกับพันธมิตรทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ภายในงานแถลงข่าวค่ะ ได้รับเกียรติจากคุณยุพเรศ เอกธุรประคันค่ะ ประธานบริหารบริษัท จี ยู ครีเอทีฟ จำกัด และคุณโทโมมิ คาบายาชิค่ะ กรรมการบริหารบริษัท จี ยู ครีเอทีฟ จำกัด ร่วมในงาน โดยครั้งนี้ค่ะ Japan Expo Thailand สองพันยี่สิบสาม ค่ะ มาในคอนเซปต์ Empower Infinity การเสริมพลังซึ่งกันและกันอย่างไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ โดยครั้งนี้จะมีกิจกรรมมากมายกว่า สิบเจ็ด โซน พร้อมด้วยทัพศิลปินไอดอลกรุ๊ปชื่อดังค่ะ ทั้งไทยและญี่ปุ่นค่ะ โดยจะมีศิลปินหลายร้อยชีวิตค่ะ มาร่วมสร้างความสุขให้แฟนๆ ได้สนุกและเต็มอิ่มกันค่ะ ด้าน เอ เค บี โฟร์ตี้เอท ค่ะ ก็จะมาเปิดคอนเสิร์ตในไทยด้วย และยังมี บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท เตรียมโชว์สุดพิเศษมาด้วยค่ะ รวมถึง Last Idol The Glass Girl ค่ะ Castella และอีกมากมายค่ะ ซึ่งรายได้ส่วนหนึ่งในการจัดงานค่ะ จะนำไปมอบให้กับมูลนิธิเด็กโรคหัวใจค่ะ และมูลนิธิเพื่อสนับสนุนการผ่าตัดหัวใจเด็กค่ะ และในครั้งนี้ค่ะ ยังเป็นครั้งแรกค่ะ ที่จะจัดงานมอบรางวัล Japan Expo Thailand Influencer Award สองพันยี่สิบสาม โดยมีผู้เข้ารับรางวัลในสาขาต่างๆ มากมายค่ะ ซึ่งงานในครั้งนี้ค่ะ จะจัดขึ้นในวันที่ สามถึงห้า กุมภาพันธ์นี้ ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ พลาดไม่ได้ค่ะ กับปรากฏการณ์ความยิ่งใหญ่ค่ะ ในงาน Japan Expo Thailand สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
สำหรับในปีนี้นะคะอย่างที่เราได้พูดกันไปนะคะก็เนื่องจากว่าเราได้กลับมาเป็นการจัดแบบออนไลน์แบบเต็มรูปแบบนะคะในปีนี้เองศิลปินญี่ปุ่นก็กว่า สองร้อย ชีวิตนะคะรวมถึงศิลปินไทยก็กว่าอีก สองร้อย ชีวิตจะเข้ามาร่วมทำฟรีคอนเสิร์ตกันภายใต้งาน Japan Expo Thailand ครั้งที่ แปด นี้นะคะตลอด สาม วันเต็ม ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สาม สี่ ห้า กุมภาพันธ์ที่เซ็นทรัลเวิลด์แห่งนี้ค่ะก็อย่างที่เห็นอยู่นะคะเรามีตัวแทนจากทางฝั่งญี่ปุ่นอย่างทาง Psychic Fever หรือ Ballistic Boy นะคะก็จะมีมาทำคอนเสิร์ตนะคะบริเวณด้านบนชั้น แปด ในฮอลล์ด้วยนะคะแล้วก็ยังมีน้องๆนะคะไม่ว่าจะเป็น บี เอ็น เค สี่สิบแปด นะคะหรือ ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด แล้วก็ เอ เค บี สี่สิบแปด ก็จะมีคอนเสิร์ตในบริเวณด้านบนเช่นกันส่วนน้องๆ Last Idol นะคะแล้วก็น้องๆกว่าอีกสองร้อยกว่าชีวิตเลยนะคะน้องๆไอดอลที่จะมาสร้างสีสันกันตลอดสามวันเต็มภายในงานนะคะ
本当に今回、えー、だいはちかいめという、えー、機会に僕たちジャパンエキスポタイランドに出演させていただけて本当に心から嬉しい気持ちでいっぱいです。あのみっかから始まる、えー、このイベントもしっかりと、えー、日本タイの交流、そして日本の文化を、えー、僕たちもしっかりと伝えていけるように。
ดีใจนะคะที่ได้เข้าร่วมครั้งนี้ก็เป็นอย่างที่ทราบกันว่าเป็นการจัด Japan Expo ครั้งที่ แปด แล้วนะคะ ก็คือ ยินดีจากจากใจนะคะ แล้วก็ดีใจมากนะคะ ตั้งแต่วันที่ สาม เป็นต้นไปนะคะ ก็ตั้งใจว่าจะให้ความร่วมมือนะคะ ในการร่วมมือระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนะคะ เพื่อสานสัมพันธ์นะคะ แล้วก็จะพยายามดีที่สุดยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
แน่ นอนค่ะว่าต้องขอบคุณมากๆที่ให้พวกเราได้มาร่วมขึ้นคอนเสิร์ต Japan Expo ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะขึ้นกี่ครั้งก็ตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขทุกครั้งค่ะที่ได้ร่วมงานนี้
ค่ะ
พวกเราก็จะตั้งใจอย่างเต็มที่ที่สุดเพื่อให้ทุกคนมีความสุขที่ได้ดูโชว์ของเรา
ในครั้งนี้นะคะในงาน Japan Expo Thailand สองพันยี่สิบสาม ที่จัดขึ้นเป็นครั้งที่ แปด นะคะ เราก็มีการมอบรางวัลในทุกๆปีเนี่ยจริงๆแล้วเราจะมีการมอบรางวัล Japan Expo Award ให้กับบุคคลในวงการนะคะสำหรับที่สร้างชื่อเสียงและมาสานสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นนะคะ
ก็ได้รับเกียรติจากคุณเกิร์ลนะคะ ก็เรียกว่า Tellscore เราเหมือนกับได้รับการเปิดโอกาสเนาะในแง่ของการมาช่วยรังสรรค์นะคะ หรือว่า curate รางวัลนะคะทีนี้เราก็เลยมีการคัดเลือกเฟ้นเลือกน้องๆนะคะสำหรับ Tellscore เนี่ยแน่นอนว่าอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยไม่ใช่แค่หยุดอยู่แค่คำว่า creator นะคะ ก็ยังเปิดโอกาสได้อีกหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องตู่ซาวติสนะคะ หลายๆคนก็คงรู้จักนะคะ จากช่องที่เริ่มจากการ makeup นะคะ แล้วก็inspire นะคะ ไปทาง makeup อนิเมะแล้วก็หลายๆอย่างนะคะ หรือว่าคุณทอฟฟี่นะคะ จากช่อง Toffee เป็นตุ๊ดซ่อนคอมนะคะ มีทั้งเรื่องของเอ่อ tech เรื่องของ ไอ ที เรื่องของคอมเรื่องของเกม casting นะคะ เจ้าตัวขออธิบายได้ดีกว่า แล้วก็อีกหลาย ๆ รางวัลมากจะเห็นเป็นตัวอย่างค่ะ
จริงๆแล้วในปีนี้เนี่ยเราเองเราพยายามจะเลือกเราก็จะมีคณะกรรมการที่อยู่กันภายในนะคะที่จะมาคัดสรรว่าจริงๆแล้วบุคคลที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่อยู่ในสายญี่ปุ่น ตรงๆเลยจะมีใครบ้างนะคะแต่จริงๆแล้วในกลุ่มที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์สำหรับญี่ปุ่นโดยตรงเนี่ยเราต้องยอมรับว่ายังมีอยู่จำนวนจำกัดนะคะแต่เราคิดว่าจริงๆอินฟลูเอนเซอร์เนี่ย มีจำนวนมากขึ้นมากขึ้นในหลายๆวงการแล้วทำไมเราจะไม่เปิดโอกาสให้กับอินฟลูเอนเซอร์ที่เขาอาจจะไม่ได้มีโอกาสมารีวิวหรือว่าจะเข้ามาสัมผัสในวงการของญี่ปุ่นนะคะเราเลยมีความรู้สึกว่าทุกคนชื่นชอบญี่ปุ่นในด้านที่แตกต่างกันจะจะเป็นด้านใดก็ได้เราจะเปิดโอกาสให้อินฟลูเอนเซอร์เหล่านั้นเนี่ยมีโอกาสเข้ามาแล้วก็มีบทบาทในวงการญี่ปุ่นมากขึ้นนะคะเราก็มีการคัดออกมาในแต่ละ category ต้องบอกว่าทางสถานทูตญี่ปุ่นดีกว่าจะเป็นหนึ่งในผู้คัดเลือกด้วยแล้วก็จะมาเป็นผู้มอบรางวัลในครั้งนี้ให้กับทางอินฟลูเอนเซอร์ทุกท่านค่ะ